น้อง มานี่ดิ
มีอะไรครับพี่
มึงทำกับข้าวหมา มึงจะให้กูได้ยังไงเค็มชิบหาย กูว่างปิดร้านเลยนะ กูดูแล้วยังไงก็เจ๊งว่ะ <laughs> อย่าเสียเวลามาเปิดเลย
พี่พี่ยังไม่ได้จ่ายตังค์นะพี่
มึงทำอาหารหมาอย่างนี้ มึงยังมีหน้ามาให้กูจ่ายตังค์อีกเหรอฮะ
นี่พี่มันจะมากเกินไปแล้วนะคะ
กูไม่สนใครบอกให้ผัวมึงทำอาหารไม่อร่อยเองอะ
พี่ดูดิ แม่งไวๆแค่นี้ก็ไม่ต้องจ่ายค่าอาหารแล้วว่ะเอาบ้างไหมพี่
เราก็ไม่ต้องจ่ายเว้ยอีกอย่างเรามาตั้งสองคนทำได้มากกว่ามันอีกเว้ย
ใช่ครับพี่ เฮ้ย ไออาหารห่วยแตกชิบหายเลยแม่อร่อยเลยว่ะ
เฮ้ยพี่ ไม่อะไรก็บอกกันตรงๆก็ได้พี่ พี่ไม่มีสิทธิ์มาทำอะไรข้าวของแบบนี้
ทำไมวะไม่อยากทำอะไรกู มึงคิดว่ากูกลัวมึงไหมฮะ
คนอื่นพังได้พวกกูก็พังได้เว้ย
เฮ้ย มึงสองคนทำอะไรวะฮะ
คือว่า
แต่ทำดีมากว่ะ
นี่เลยพี่
จริงดิวะ พังร้านแม่งเลย
พังเลยนะพี่
พังเลย
พี่พี่
เฮ้ย เพราะมึงถ่ายกับข้าวหมาไม่ไง
พี่ผมขอร้องพี่อย่าทำอะไรข้าวของผม
เฮ้ย
พี่
อย่ายุ่งเว้ย
ขอร้อง พี่
เอาเลยพี่อย่ายุ่งเอาเลยพี่เออ เอาเลยพี่
สะใจเว้ยมึงเปิดร้านแบบนี้ใครจะมาช่วยมึงได้วะ
นี่พี่หนูทนดูพวกพี่ทำกับแฟนหนูมามากพอแล้วนะจิตใต้สำนึกของพวกพี่ยังมีอยู่หรือเปล่าพวกเราทำอะไรผิดทำไมถึงทำกับพวกเราแบบนี้
ทำอะไรผิดงั้นเหรอ ผิดที่มันไม่ถูกใจคุณนี่แหละเข้าใจไหม
นี่พี่ ใช้เหตุผลคุยกันหน่อยได้ไหมถือว่าหนูขอร้องล่ะ
มึงขอร้องกูเหรอขอร้องแบบไหนดีวะฮะ
ลงหน่อยพี่ เป็นนี่ไงใช่ไหมจำได้ไหม
มันจะมากเกินไปแล้วนะเว้ยมึงทำอะไรผู้หญิงได้ไงวะฮะทำอะไรเพศแม่นะเว้ย กูบอกแล้วมึงพังร้านไม่ใช่พังคน
มึงเป็นใครวะ ทำมึงก็สั่งให้พวกกูทำห้าม มึงก็มาเป็นคนห้ามมึงคิดว่ามันเป็นลูกพี่กูเหรอวะฮะ
แต่กูก็ไม่ได้บอกมึงพังคนปะวะฮะ
ทำไมวะ สไตล์กูใช่ยังกูไม่สนเว้ย ถ้ากูไม่พอใจกูตบหมด
มึงก็ลองตบอีกทีดิถ้ามึงคิดว่ามึงจะได้ออกจากร้านนี้
มึงคิดว่ามันจะทำอะไรพวกกูสองคนได้วะพวกกูมาตั้งสองคนมึงมาคนเดียวจะทำพวกกูได้วะ
มึงก็ลองดู
ไหนเขาจะมาทำอะไรพวกกูได้วะ ไม่เห็นมีใครเลยว่ะพี่ฉัง
เออ
เฮ้ย มานี่ดิ มึงด้วย มึงสองตัวจำไว้เลยนะ ลูกผู้ชายตัวจริงเขาไม่ทำร้ายผู้หญิงเว้ย เพราะนั่นคือเพศเดียวกับแม่มึงเข้าใจไหม ไป ไปเถอะพี่ตีพี่ผิง
พี่เอก น้องถามพี่จริงๆนะ พี่ไม่เหนื่อยบ้างเหรอ ที่มาทำแบบนี้ทุกวัน น้องจะแต่งงานกับใคร ใช้ชีวิตแบบไหน มันก็เป็นชีวิตของน้อง พอเถอะนะพี่
พองั้นเหรอ น้องคิดว่าสิ่งที่พี่ทำมันผิดมากเลยใช่ไหม พี่ก็แค่อยากให้น้องสาวพี่มีชีวิตที่ดีกว่านี้ ไม่ใช่มาลำบากลำบนอยู่อย่างนี้ ร้านเล็กๆแบบนี้ มันจะขายได้วันละกี่บาทเชียว
แต่ร้านน้องลูกค้าเต็มร้านทุกวันเลยนะคะ
<laughs> ลูกค้าเต็มร้านทุกวัน ขำว่ะ งั้นต่อไปเราก็ไม่ต้องมาอุดหนุนร้านนี้เลยเนาะ ไปเถอะ
ขอโทษค่ะพี่ น้องเข้าใจแล้ว ต่อไปน้องจะฟังพี่บ้างนะคะ
ถ้าฟังพี่ก็ปิดร้านซะ ดังคำเก่าของสุภาษิตเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด อย่าลืมสิพี่มีน้องสาวแค่คนเดียวนะ พี่จะปล่อยให้น้องสาวพี่มาลำบากแบบนี้ได้ไง จริงไหม เก็บร้านซะ แล้วไปทำงานที่บริษัทพี่ อ๋อ อย่าลืมพาน้องเขยพี่ไปด้วยนะเข้าใจไหม ไปดีกว่าพี่ อาหารร้านนี้กินเบื่อแล้วอ่ะ